ก่อนครับไหมฟ้าครับ
ได้เลยครับ
ลองชิมได้เลยครับ
ชิมก่อนได้เจ้า
ครับผมครับ
สวัสดีเจ้าแวะชิมก่อนได้นะเจ้า ขนมไหมฟ้าเจ้าพี่ชิมได้ค่ะ
ให้หั่นตันให้หั่นตันแปลงอ่ะ
แค่ตอนแปลงกันหมดสักคำนะ
ครับผม
ไม่ไม่ชิม
เจ้า
ตอนนี้มันจะเหนียวนิดนึงครับถ้าแช่เย็นจะล้ำครับ
ไม่กลับเนาะ
มาก่อนครับร้านนี้เลยครับไหมฟ้าครับ
ไทยไทยเปิ้ลเนาะไทยเปิ้ลเนาะ
ไหมฟ้าตังเม นี่ไหมฟ้าครับ
เป็นน้ำผึ้งครับผม
เออ
แค่เนี่ยเป็นอย่างนี้อ่ะ
แช่เย็นยิ่งอร่อยนะครับแช่เย็นทานง่ายกว่าอร่อยกว่าครับ
ถ้าเจียเย็นเส้นมันจะกรอบกว่าจะทานง่าย
อมอมไว้สักหน่อยครับ อมไว้สักหน่อยครับ
หืม
เป็นของฝากก็ได้นะครับ
ชิมเลยเจ้าชิมเลยเจ้า
ตะแกรงลงครับ ครับ
นอบทอมันแต่ง คือขนมไหมฟ้า
เป็นของฝากก็ได้นะครับ
สวัสดีเจ้า ให้ชิมก่อนได้นะเจ้าพี่เข้ามาชิมได้ค่ะ ชิมได้นะคะเข้ามาก่อนเลยเจ้า
อ่ะเปิ้ลจะรอไทยพวกหน้า
ครับผม เดี๋ยวทำก้อนนี้ให้ดู ก้อนแข็งๆเลยครับ
เอาก้อนแข็งๆนี่แปลงเป็นอันนี้ได้
ได้เจ้า
ร้านยาบอก เดี๋ยวดูก่อนเลยครับผม
สวัสดีเจ้า
นี่ครับอันนี้วิธีการห่อนะครับ ไส้จะเป็นพวกธัญพืช ครับ ตัวนี้เป็นพวกน้ำผึ้งครับ
เป็นน้ำผึ้งค่ะผสมช็อกโกแลตนะคะ
อ๋อแข่งขนาดนั้น
ค่ะมันจะเป็นสีแบบนี้แต่ถ้าติดไม่ได้ผสมช็อกโกแลตจะเป็นสีขาวๆนะเจ้า
อืม
อันนี้จะเกือบช็อกโกแลต
สวัสดีครับดูก่อนนะครับ
และการทำเหมือนกับยืดบะหมี่นะครับ แวะดูก่อนครับไหมฟ้าด้านนี้เลยครับชมการสาธิตครับ
รอแป๊บนะคะ สวัสดีค่ะแวะชมก่อนได้นะคะกำลังสาธิตการทำขนมไหมฟ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวให้ชิมนะคะ ย่าชิมได้ลูกเป็นเส้นนี่ลูกเป็นเส้นน้ำผึ้งนะคะชิมสิคะลูกว่าใช่น้ำผึ้งหรือเปล่าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะเข้าชิมได้นะคะใครจะชิมบ้างคะเข้ามาเลยค่ะ ชิมได้นะคะเข้ามาเลยค่ะ
ครับ
เข้ามาเลยค่ะ
เป็นทำโหดโหดแล้วไง
ชิมเลยนะคะเดี๋ยวให้ชิมเลยค่ะ
มีจนเป็นสีที่เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะกำลังสาธิตการทำไหมฟ้าอยู่นะคะแวะชิมก่อนได้นะคะ
เออ ได้อะไรนะ ครับ อืม
มันเป็นก้อนนั่นคือช็อกโกแลต
ขนมไหมฟ้า
ลองดูนะครับ ลองเลยครับ แช่เย็นล้ำนะแช่เย็นแล้วกรอบ
ใจเย็นลำ
ถ้าแช่เย็นมันจะ
อ่ะห่อไส้เป็นพวกธัญพืช
ครับนี่ชานี้ผมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ แวะดูนะคะกำลังสาธิตการทำขนมไหมฟ้านะคะ ชิมได้นะคะพี่เข้ามาดูก่อนได้จ้ะ
นางก็ดึงจนเป็นเส้นเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
จะเป็นก้อนๆนะนะ
ชมดูก่อนได้นะคะ
เป็นเส้นๆ
สวัสดีค่ะ แวะชมดูก่อนค่ะ ขนมไหมฟ้าค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็นิ่มนะครับหวานน้อย
เรามาห่อธัญพืชอ่ะ
ด้านหน้าเลยครับมาชิมได้นะครับ
อืมอ๋อธัญพืชอ่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นน้ำของไทยรัฐ
แต่งตัวไอ้ไล่
ค่ะ
เออนี่เรามีเป็นแห้งนี่เคย
ก่อนได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกำลังสาธิตทำขนมไหมฟ้าอยู่นะคะ
เอานะ ให้เป่ากัน
ชมดูก่อนได้นะคะ
เออในเป่าเป่าดัง
เดี๋ยวให้ชิมนะคะ แป๊บนึง
อังเซบะ
เออ
เป็น ค่ะ
ชอบกินเป็นแห้งๆเนี่ยค่ะ
ค่ะจะนี่ตังเมค่ะ
เอาเป็นของแห้งได้เหรอ
ได้ค่ะ
ก่อนได้ค่ะชิมได้ค่ะ
ลองดูก่อนครับไหมฟ้าครับ
รสชาติดีเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแวะชมดูนะคะ
ตัดแน่
เนี่ยจะจะเป็น
สาธิตการทำขนมไหมฟ้าค่ะ
จะเป็นก้อนๆนะ
ค่ะ
ดึงออกดึงออกเป็นเส้นเลย
ค่ะ จากน้ำผึ้งเป็นก้อนเลยนะคะ ดึงมาเป็นเส้นสีขาวๆเนี่ยค่ะ
น่าเจียนะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ชิมเลยค่ะ ชิมพี่ ชิมค่ะ สวัสดีค่ะ แวะชิมก่อนได้นะคะ ขนมไหมฟ้าค่ะ ชิมเส้นมันพี่ ชิมแต่เส้นมันนะคะ เส้นมันเป็นน้ำผึ้งพี่ลองจิ้มมันรสใจก่อนหรือว่ามันเป็นแป้งจิ้มพอเจ้า
มาชิมครับ
จิ้มพอเลยเจ้า จิ้มพอเจ้า
กินกินน้ำผึ้งเลยกัน
เจ้า
ผมไปสักหน่อยครับตอนนี้
อืมอืมกินน้ำผึ้ง
ค่ะ เจ้า
แช่เย็นมันจะล้ำขนาดเลยครับ
ที่อมจะอย่างเงี้ยผมมันเหนียวก็เลยถ้าจำถ้าทำไปใหม่มันจะเหนียวน้อยหนึ่ง
ล้ำ
อืม
แต่ถ้าสักคำนะคะเหลือไปแช่เย็นให้จะมันลำแช่เย็นเส้นมันจะกรอบค่ะ
อร่อยอ่ะ อืม
อร่อยค่ะ มันจะมันเหนียวเจ้า
มันน่าเชื่อว่าดึงเป็นก้อนนะมาเป็นเส้น
อมเสร็จแล้วกินน้ำผึ้งออกเลยเนาะ
ไป ไปดูกันต่อ